ข้อ 3 ออมขึ้นรถด่วนจากหนองคายไปกรุงเทพและเพชรขึ้นรถเร็วจากอุบลราชธานีไปกรุงเทพคนที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่าคือใคร จากตารางนะคะเราก็จะดูออมขึ้นรถด่วนจากหนองคายไปกรุงเทพ ออม ขึ้นรถด่วนจากหนองคายไปกรุงเทพเวลาออก 7.00 เวลาถึง 17.10 และเพชรขึ้นรถเร็วจากอุบลราชธานีไปกรุงเทพ ขึ้นรถเร็วจากอุบลราชธานีไปกรุงเทพเวลาออก 7.00 เวลาถึง 18.40 เวลาออก เวลาเดียวกันเลยนะคะก็คือ 7.00 7.00 เวลาถึง ออม ถึงกรุงเทพเวลา 17.10 เพชรถึงกรุงเทพเวลา 18.10 ใครถึงก่อนกันคะ ออมก็คือขึ้นรถด่วนใช่ไหมคะถึงก่อน ก็คือใช้เวลาในการเดินทางน้อยกว่า ตอบออมข้อ 3 ออมขึ้นรถด่วนจากหนองคายไปกรุงเทพและเพชรขึ้นรถเร็วจากอุบลราชธานีไปกรุงเทพคนที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่าคือออม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ